อยู่ต่อเลยได้ไหม ก้องในใจแฟนไฮพาสหลังเห็นคลิปส่งโมเมธนัชชากลับไทย อยู่ต่อเลยได้ไหม ก้องในใจแฟนไฮพาสหลังเห็นคลิปส่งโมเมธนัชชาสมทบแคมป์วอลเลย์บอลหญิงไทย วันที่ ยี่สิบหก มีคหกสิบแปด หลังจากโมเมธนัชชาสุขสดบีหลังดาวเด่นวอลเลย์บอลหญิงไทยเสร็จสิ้นภารกิจในศึกวอลเลย์บอลหญิงลีกเกาหลีใต้โคโววีลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ช่วยโคเรียเอ็กเพรสเวย์ไฮพาสลัดฟอร์มบูจบฤดูกาลในอันดับ ห้า ไม่ได้ไปต่อในรอบเพลย์ออฟเพื่อเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศหรือรอบแชมเปี้ยนชิพ ผลงานส่วนตัวโมเมทำไป สามร้อยแปดสิบแปด คะแนนรั้งอันดับ สิบสอง ของตารางจากการลงเล่น ยี่สิบสี่ นัด ล่าสุดโคเรียเอ็กเพรสเวย์ไฮพาสได้โพสต์คลิปส่งโมเมกลับไทยพร้อมข้อความว่าขอบคุณธนัชชาสำหรับความทุ่มเทในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า หวังว่าจะได้พบกันอีกครั้งในฤดูกาลหน้า ชมคลิปคลิกที่นี่ คลิปดังกล่าวมีแฟนๆชาวเกาหลีเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก เสียงส่วนใหญ่ไปในทางเดียวกันว่าอยากให้โมเมอยู่กับไฮพาสต่อในซีซั่นหน้า ทำได้ดีมากในฤดูกาลนี้ธนัชชา แล้วเจอกันใหม่นะ ถ้าเป็นไปได้ ขอให้ได้พบกันอีกครั้งที่กิมไฮพาสนะ เจอกันใหม่ในฤดูกาลหน้าหวังว่าจะได้เห็นเธอคว้าแชมป์นะ เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพแล้วมาสู้ไปด้วยกันอีกในฤดูกาลหน้านะธนัชชา หวังว่าจะได้เจอกันอีกนะ สัญญานะ ได้โปรด ขอบคุณที่ทุ่มเทมาตลอดฤดูกาลหวังว่าจะได้พบกันอีกครั้ง ธนัชชาขอบคุณสำหรับทุกอย่างในฤดูกาลนี้นะหวังว่าจะได้เห็นเธอต่อสัญญาแล้วพักผ่อนให้เต็มที่ เจอกันที่ศึกซุปเปอร์แมตช์พบกันใหม่ในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหกสำหรับโมเมธนัชชาสุขสดจะกลับมาสมทบแคมป์วอลเลย์บอลหญิงไทยเตรียมตัวลุยทัวร์นาเมนต์นานาชาติตลอดปี สองพันยี่สิบห้า ประกอบด้วยวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า ซีวีลีก สองพันยี่สิบห้า วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกและกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม อย่างไรก็ตามธนัชชามีคิวกลับไปเยือนเกาหลีใต้อีกครั้งโดยเธอจะรับหน้าที่กัปตันวอลเลย์บอลหญิงไทยลุยศึกวอลเลย์บอลออลสตาร์หญิงเกาหลีไทย สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจะจัดระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด